สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Garage จรัญสามสี่นะครับ วันนี้นะครับลูกค้านะครับ ADV สามห้าศูนย์ มาล้างชุดข้างกันอีกแล้ว ก็ไม่ต้องรีวิวเยอะนะ เพราะว่าเราเราล้างมาเนี่ยหลายหลายร้อยคันแล้ว ตัวนี้ก็ใช้น้ำยาอย่างดีนะครับ ล้างแบบนี้เลยนะครับ งานละเอียดนะครับผม ค่าบริการ สี่ร้อย บาทสำหรับ Big Scooter นะ Forza สามห้าศูนย์ ADV สามห้าศูนย์ หรือว่าจะเป็น X-Max สามร้อย นะครับ ค่าบริการ สี่ร้อย บาท แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพวก Fino Grand Filano พี ซี เอ็กซ์ อะไรเงี้ย ค่าบริการอยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ ค่าใช้เวลาทำประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งโดยคร่าวๆนะครับ ก็ล้างทั้งหมดเลยนะครับ ชุดชามพูเล่หน้าหลังนะครับ ตัวเซตสปริงนะครับ ตัวกระตัวยึดคลัตช์นะครับ